ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ มาแล้วมาแล้วใช่ละ
ครับ
ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวมายังเชิญครับเชิญเชิญใช่ละ
<laughs>
เอาพี่น้องพาพี่น้องทางฝั่งซ้ายมาหาพระคุณเจ้านมัสการครับ
โอ้มามามา
นมัสการครับนี่มาหาหลวงพ่อครับมาแล้วมาแล้วรอบแรงครับ
สรุปหมักมันจะจัดการมัน มันบอกบ่แม่นสิจัดการมันมันบอกลบปักเซทีเดียวคันลบปักเซ
มาแล้วครับมาเอาเชิญครับเชิญเชิญเชิญนี่
สวัสดีอาจารย์
นี่เชิญเลยครับนี่อาจารย์ซอเกษตรอ่ะเชิญคุณนายนี่
สวัสดี
เชิญเชิญเชิญนี่
กันเลย
นี่แหละโอ้
ไปนั่งข้างในดีกว่า
อ่าเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
เอาไปหนองคายตั้งแต่
ทุกคนเลย
ตี ตีห้า ตีห้า
ครับ
เอารถตู้แล้วก็รถบัสคันหนึ่งทั้งรถตู้รถบัสคันหนึ่ง
<laughs> นมัสการครับ
อัน แนะนำให้จากหลวงพ่ออุปชาหลวงพ่อพระผู้จากบ้านไผ่บ้านหนองแซงผู้ใหญ่บ้าน
บ้านหนองแซงบ้านบ้านแฮดนี่บ่ครับ
เออบ้าน เออผู้ใหญ่จ้อยนั่นล่ะ
โอ้ครับผม
เพิ่นเพิ่นมาแล้ววันนี้องค์หนึงมาใส่แล้วตอนนี้
โอ้เดี๋ยวนี้สิอยู่บ้านบ้านนี่ล่ะ
โอ้บ้าน
ที่โทรหาผมบ่ฮะ
แม่น
เออนะเออนั่นแหละนั่นแหละผู้ใหญ่บ้าน
เพิ่นชวนมาเป็นหมู่ว่าเว้ยว่าผมก็บ่เคยไปเทื่อเด้แต่ติดตามอยู่ขนาดเป็นลำเพิ่นน่ะ
อัน อาจารย์ชอบแม่เป็นยังไง
อ๋อ
เออก็ติดตามอยู่
ไอ้มื้อคืนผมให้หมอเปลี่ยนตัวยาครับ
เออก็ได้ส่งมาลัยมาให้คำลาทุกทุกอี
มันเกิดภาวะแทรก
พีล่ะ
ครับผมโอ้ยขอบคุณอย่างสูง
จักหน่อย ตอนแรกผมนึกว่าธาตุแตกผมก็ตกใจผมก็ขับรถเข้าร้อยเอ็ด
เอออีพีแรกก็ส่งมาให้พันห้าเพิ่นล่ะ
ครับผม
ซื้อบัตรพอผู้ใหญ่กับเทื่อละห้าร้อยเทื่อละห้าร้อยอยู่
บอกคำหยาบเนาะหมายถึงว่าทั้งขี้ทั้ง
เออ
วันนี้เพิ่นเห็นคลิป
เหี่ยวออกอะนะครับ
ครับผม
เพิ่นเห็นคลิปไอ้
แต่ว่า
ภาษาบ้านเขาว่าภาพขันแตกภาพขัน
อาจารย์ลอยไปเอาปลาแดกไปส่ง
โอ้
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็
เพิ่นเลยว่าพาไปนะนะสนิทกับเพิ่นบ่ข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อ
เริ่มปรับตัวได้แล้วล่ะครับ ผมก็เลยว่ามื้ออื่นผมสิขอหมอออกมาเอาออกมา
ครับ
ก็เลยว่านัดกันกับ
เบิ่งอยู่บ้านเฮาซะ
นัดกันมาพ้อกันอยู่ว่า
ก็ให้มารักษาอยู่บ้านเฮา
ไอ้ อิหยังก็ หลวงพ่อวัดชัยประสิทธิ์นี่ล่ะก็ว่า
ได้ยาได้ยาแล้วล่ะครับถือถือกับตัวยาให้
เพิ่นโทรหาผมบางใดหันล่ะครับ
เออ นั่นนั่นล่ะ
ครับ
ว่า
แล้วว่าเราอยากมาเอาเขาหยังมาให้มาหามาอยากเห็นคำ
สิอยู่ได้อีกอยู่ดอกเนาะ
ปะบู
ลาว่าไงได้อไป
อยากเห็นคำลา
ปะบูเฮา
เออเพิ่นอยากเห็นคำลา
เฮาคอมเมนต์ไปว่า
ครับผม
อ่าเฮ็ดเฮ็ดให้คนเบิ่งเลี้ยงหัวได้
พอดีอันวางสายจากประมาณสิบกว่านาทีว่าหลวงพ่อสิมาจากอำเภอห้วยน้อยบ่ครับ
นี่คือนี่คือศิลปะ
แม่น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 
ห้วยน้อยเดี๋ยวนี้ใกล้สิฮอดปากแพงแล้วมั้ง
นี่คือศิลปะ
เออนั่นล่ะนั่นเราเราชวนมาให้มาให้มาเป็นหมู่ว่านะ
นี่เอาคือว่าสิเอานั่นมาให้อันสายฝน
ฮู้จักเพิ่นข่อยก็บ่ฮู้จักคือกันผมก็บ่ฮู้จักกันมีแต่ส่งส่งรางวัลมาให้เด็กน้อยซื่อๆส่งรางวัลไปให้พวกดาวลูกไก่มื้อนั้นผู้ละห้าร้อยผู้ละห้าร้อยผู้ละหยังส่งไปให้
ผ่า เบิดแล้วเนี่ย ก็หน่อย
เหมาลูกชิ้นเหมาน้ำน้ำปลาหน่อยว่านั่นให้ทุกเที่ยว่านั่นแหละ
ครับ โอ้ย เอฟ ซี เลยนี่ครับ
ก็บ่ได้เหมือนหลายดอก อีพีหนึงก็ห้าพันหกพันนี่ล่ะหกพันเจ็ดพันนี่ล่ะ
<laughs> ฟังกันเด้อ
ซื้อ ซื้อแหนมเนืองซื้อปิ้งไก่
สาธุเป็น
ให้หลายคนนะ
ซื้ออันอัน
ครับ
ให้คนละห้าร้อยห้าคน
เป็นบุญคุณอย่าง
อัน
หกคน
สูงล้นเลย
ปิ้งอันอีหยังก็เขาจี้แหมอัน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 ปลาบู
อ๋อนี่บ่ นี่นี่นี่
เขาจี้เพิ่นถวายมาเอาเขาจี้บ้านเฮาคือบ่เป็นจังซี่
อืม
ทางคุณเพิ่นมาทำบุญนำ
นี่แหละครับอันพี่น้องอ่า
อ่าลาดอเกษตร
โอ้ยฮู้ฮู้จักเบิ่งอยู่เออเบิ่งคลิปอยู่เบิ่งคลิปอยู่
ฝั่งซ้าย นี่ อันนี้ก็
เอาแนะนำก่อน
อ่าเจ้ขาวเจซีนี่ล่ะ
เออนี่เกซี เกขาว
<laughs> เซโนนั่นเนาะจัง <laughs> เจ้าของร้านไก่เซโน
เอาว่า
แรงแรงขึ้น
เอาว่า กำลังเบิ่งคลิปอยู่เด้อแต่ว่าหลวงพ่อนั่นโทรมาน่ะ
ขึ้นอยู่
ครับผม
เบิ่งคลิปร้องเพลงอยู่นะกำลังเบิ่งคลิปอยู่เด้อ
อื มนั่นเอิ้น ครับ
คนเป็นปลาบูแหละ
ทางนี้ก็ลูกชายบิ๊กซี
หลวงพ่อรู้รู้จักหมดเลยนะ
ทางนั้นก็
เป็น เอฟ ซี
อืมคุณ
คำบัว
กุหลาบเขียว
กุหลาบเขียว
ภาษาบ้านเฮาว่าพ่อ
อันนั้นคำบัว
คำบัว
<laughs> ปลาบัวคำบัวกลายเป็นคำ
อันนั้นลินดา
เอ่อลินดา
เว้ยลินดาเบิ่งมาเบิ่งมาแต่โดนแล้ว
โอ้ หลวงพ่อก็เบิ่งแต่โดนแล้ว
เออ
เขากินงูอยู่เลยนี่น่ะ
สายฝน <laughs>
ลินดาเบิ่งมาแต่โดนแล้ว
งูกินงู
ฟังเอา นี่ดิ
เออ
แต่ว่าหมาย
เออ
กินงูกินเยอะ
ถึงว่า เป็นพระแล้วเขาเพิ่นบ่ให้กินนั่นน่ะแต่ว่าก็ ก็บ่ฮู้ล่ะ
นะ <laughs> เออ
แม่นบ่ แม่นบ่ขาว
นั่นนะ <laughs> นี่คุณนาย
เออพอดีอาตมาอยู่บ้านหนองแซงนะ
ครับ บ้านอ่า บ้านแฟนผู้ช่วย ผู้ซอยผมเนี่ยเราอยู่บ้านหนองแซง
จอย
บ้านพระเยซู เอ้า นะครับถือว่าได้มากราบนมัสการ
มากราบแล้ว
นี่เพิ่นอยากเห็นเพิ่นอยาก
ได้เห็นครับล่ะ
เพิ่นเป็น เอฟ ซี หมู่เจ้านั่นล่ะหลวงพ่อก็เลยเพิ่นอยากเห็นหมู่เจ้าคือกัน
โดยโดยโดย โดยโดย
ครับเพิ่นก็อยากเห็นทุกคนพอดีคำหลาตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่ครับเตรียมความพร้อม เดี๋ยววันนี้ก็จักหน่อยก็สิไปสิให้อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวจักหน่อยอ่าอีกสักครู่เดี๋ยวจะขึ้นเวที อ่าผมก็สิไปไล่ทักทายพี่น้องท่า
ตกลงหมดนี่
ตอนนี้
อยู่
อายุนี่ก็ได้
เนาะเอาสะดวกไหมหรือจะ
จะสะดวกสบาย สะดวกหรือ หรือได้หมดล่ะเดี๋ยวคุยกันก่อน
อยู่อยู่ที่คนอยู่ สะดวกไหน จังไรก็ได้เนาะ
เหมือนบ้านอยู่อยู่นี่ก็ซ้ำบ้านเลยเด้อยู่นี่ซ้ำบ้านเด้
อาบน้ำอาบ
นี่
มีคนหนุ่มคนหนึ่งห้องห้องไป
นี่แหละสบายไม่พัก
นี่
ไปถ่ายรูปอยู่เวียงคุก
ครับ
ได้ยินบ่น้อสาวลาวว่าซั่นว่าอยู่ในอยู่ในอันอันอัน
อืม
ห้องไปอัน
ครับหลวงพ่อ
คือทอดเด้อว่าซั่นเอาคือเว้าเป็นแต่หำซั่น
อืม
เพราะว่าพอดี ชวนมาก็ขัดบ่ได้เลยมาแต่ตามจริงใจของอยากมาอยู่แล้วแต่บ่กล้ามานะ
ครับ <laughs> นั่น เออ
เออใจของก็อยากมาอยู่แล้วแต่ว่ากล้ามานะ
ครับผมโอ้ย
ต้องอาบ
ปลาบู
เลย
นะ
บอกอันอันอันอาจารย์ชอบ
อ่า
ครับหลวงพ่อ
บอกให้ให้คำลานี่บอกคำว่าโดยโดยนี่ได้บ่
นะ
ได้ครับได้
หน้าเวทีเนาะหรือบ่หน้าเวทีก็แล้วแต่ออกคลิปกับหยัง
เอาเราก็เว้าโดยโดยทุกเที่ยเด้อล่ะ
ครับ
ใส่คำว่าโดยโดย
แกอาจสิเว้าเบาหรือสิค่อยหรือจังหวะและโอกาสเนาะ
โดยนี่โดยนี่คือแปลว่าใช่ค่ะใช่ครับกับผมแม่นบ่
ครับผมครับผม
แม่
ใช่แล้วใช่แล้วใช่
อืม
ถ้าเป็น
อืม
แล้วแม่นแล้ว
บ้านไอ้ล่ะ
โดยก็น้อยก็คือว่า
ครับค่ะครับผม
จัน
แม่นครับกับผม
ให้เฮาก็เฮาเฮาบอกกับพระเทระเฮาก็โดยคือกันเด้
โดยขน้อยครับผมนั่นแหละ
คือจังเขาถามกันอันนี้แม่นบักแตงว่าโดยจังซี่นะ
อืม
ก็โดยคือกัน
เออแม่นแม่นบักแตงว่าโดย
แม่นครับบัดนี้
แม่นเดี๋ยวนะว่าใช่แล้วเนี่ยกันเออ
อืม
พ่อ
เออนะเออ
อ่าพ่อพ่อ
อืม
โดยนะ
ผมสมัยเราล่ำเราเป็นเด็กน้อยเราล่ำเราเราใส่ภาษาฟังเฮียนคนนี้ครับ
โดยโดยโดยหมายถึงว่าใช่แล้วจังซี่นะโดย
ครับ
หมอลำ
ที่เขาซื้อมาจากหนองคายจากใจจริงเลยเด้สายฝน
อืม
อันนี้มันหยัง
เรามาตั้งแต่อุดรเราเลย
แดงแหนมแดงแหนมเนียนกับอันกับ
โทรมานัดกันเออเราว่า
ครับ
กับอีหยัง
ผมหอดหมอแล้วเด้อเดี๋ยวผมจะเข้าไป
ครับ
โอ้ยบัดขากำที่ยากเดี๋ยวขอยเอารถไปเองดอกเดี๋ยว
อันนี้บ่เอาแล้วเนาะเพราะว่ามันอยู่บ้านเพิ่น
นัดกันอยู่ วัดชัยประสิทธิ์โลด
พระอาจารย์ครับมาเอง
เขาปีพุ่น
ขึ้นเวทีเบิดเด้มื้อแลงนี่
อืม
ขึ้นนี่
สิขออนุญาตครับ
ขึ้นได้บ่
พระอาจารย์นั่นหลวงพ่อครับก็สิใช้เวลาบ่โดนปานใดเด้อเพราะว่าสิได้เวลาสิได้ไปแสดง
แม่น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 
เดี๋ยวรอรอหลวงพ่อเพิ่นจะเอา
บ่บ่
ได้ก็ได้ครับการนี้บ่บ่เพื่อไว้ครับ
ข้าวสารมาให้ได้บ่
บ่จังซี่
ครับ
เพราะแม่นเพิ่นมานี่เพิ่นอยากไปพุ่นเนี่ยเด้อน่ะ
ฮะ
อืม
หมายว่าข้าวสารเพิ่นจะไปพุ่นเด้
เพิ่นสิให้เพิ่นสิเอาไปลงพุ่นเลยเด้เพิ่นบอกเพิ่นโทรหาผม
เพิ่นเพิ่น บ่ เอามาซื่อแต่ใจคนนี่อยากเข้าไปในหันนะ
ไปได้อยู่ครับบ่เป็นหยังเด้ไปได้อยู่
เออ ก็เลยสวนหลวงพ่อว่าหลวงพ่อต้องไปนำกัน
ครับโอ้ยแห่งเป็นยินดีครับยังยินดี
กุศล
เออ
ครับเป็นเป็นกุศลเป็นกุศล
ข้าวงแล้ว
เนี่ยก็เลยก็เลยสวนหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเป็นเจ้าที่ต้อง
ครับ เพิ่นไปสองสามครั้งแล้วเด้
เออ
เพิ่นไปด้วยเด้ไป
ว่าเที่ยนี้ต้องพาผมไปนำนั่นก็เลยสวนหลวงพ่อเที่ยนี้ต้องพาผมไปนำกันเลย
เป็นเพิ่น ครับ
โอ้ยสิได้จัดอาจพระ
คือคือจังซี่หมายความว่าจังซี่หมายจังซี่
บ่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 ธรรมดากันไป
อาจารย์พระครูหมายความว่าจังซี่อัน อัน
คาดว่าคืนนี้ก็น่าจะห้าแสนได้อยู่ครับ ก็สิประชาสัมพันธ์ช่วยกันนำคืนนี้
เฮาเข้าเบิ่งบ่เป็น
มื้ออื่นก็ห้าแสน
เฮาเข้าเบิ่งอันนี้บ่เป็น
โอ้ถือว่าเป็นบารมีเป็นบุญบารมีครับอืม
แม่น แต่ว่าลุงโจลุงโจเอามาให้เฮาเบิ่งตลอดแต่ว่าอันเฮาบ่รู้จักว่าเขาเบิ่งจังไดแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านนี่อาจสิเฮาบ่รู้จัก
ส่งลิงก์ นะครับ
สามแสนห้า
ส่งลิงก์
กับกับพิมพ์ใน YouTube นะครับ
เฟซบุ๊ก
นะครับ
บ่แม่น อยู่ใน Facebook แม่
อ๋อหมายถึงว่าลิงก์เพจ
แม่น
บ่
เหรอครับ
เออ
อันสมมุติถ่ายทอดสดพวกปิดจังซี่แหม
คันคันคันบ่เลี้ยงเพจนี่เพิ่นบ่ค่อยฮู้
อ๋อกลุ่มปิด
เออต้องบอกเรียกว่า Facebook เลย
Facebook
คันจังจังนุ่มโจนี่คันกลุ่มปิดเขาก็มาให้เฮาเบิ่งประจำเฮาก็เบิ่ง
นะครับ
ครับครับ
เบิ่งแนวเบิ่งแนวด้วยไว้ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลิงก์บ่เดี๋ยวส่งลิงก์มาให้เพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิลิงก์
ผมส่งลิงก์มาให้
ครับ
เออเออเออ
เฮาเฮาจังส่วนเฮาก็เฮ็ดบ่เป็น
ต้อง ต้องว่าเรื่องเฟซเฟซบุ๊กเพิ่นก็สิฮู้กันคันว่าเรื่องว่าเพจเพจหยังเนาะบัดนี้น่ะ
ฝึกอยู่เด้
ครับ <laughs> ครับ
ต้องว่าเรื่องว่าเขาเขาไปใน Facebook นะผู้เฒ่าก็สิรู้จัก
อันอาจารย์พระครูอันด้วยเวลาด้วยนั่นนั่นหลวงพ่ออยู่อยู่ไสพระครูที่มาใหม่พระครูกิติอยู่ไสตอนนี้
เดี๋ยวนี้ผมมาอยู่แถวๆนี้แหละเนี่ย
เพิ่นสิไปรัดอยู่สำนักงานเลยครับเพิ่นโทรหาผมหว่างประมาณ
อ๋ออ๋อคันสั้นก็ได้
สี่อ่าสามสิบครึ่งชั่วโมงนี่
คันสั้นก็ด้วยด้วยด้วยเวลาด้วย
สิขออนุญาตถ่ายรูปนำมันหลวงพ่อจักหน่อยเนาะครับมาเฮามานั่งอยู่ครับ
อาจารย์พระครูอาจารย์พระครูนั่งนั่งตั้งไหน
นั่นล่ะครับพระครูนั่ง
นั่งนี่ก็ได้นะ
ทางนั้นก็ได้เฮามามาลูกมาพอได้เป็นบุญบารมี
เอานั่งเอานั่ง
มาหล่ะมา
แต่ว่าสิพาไปอาบน้ำ
มาหล่ะ
อยากอาบน้ำก่อนสิไปแสดง จริงๆแล้วจริงๆแล้วผมว่ามื้อคืน
มามา
หันหันหน้า
โทรหาหลวงพ่อว่าสิให้มานอนนี่มื้อคืนนี่
หันหน้าไปทางนี้
เอา คันคันบ่กลับนี่
ครับ
ที่มามาครับมาข้างหน้าเนาะ
ครับ
ที่ดีของแอร์มีแต่ว่าจังของเต็มอยู่ เป็นยี่สิบคน
อ่ะพนมมือ
ไล่นี้เนาะ
ภาพนิ่งว่า
ครับ ได้อยู่ดอกได้อยู่เอาทั้งนั้นล่ะครับกล้องมันมันไล่นี่ได้เบิดครับ แต่ละไอ้สายฝน ครับ
เอาเงยหน้าขึ้นนะ
บ่เห็นสายฝน
เอาตั้งบุญก่อนเอา
โอเคครับอาเห็นหมดทุกคน ครับ สาธุ
เอาทุกที่เลย
นมัสการ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อาจารย์ชอบอายุหลายปานนั้น
เป็นบุญบารมีเด้อ
อายุหลายปานนั้น
อายุผมเหรอครับ
ว่าเด็กหน่อยนี่ไง
หนึ่งสอง
ผมสามหกครับ
หนึ่งสอง
แต่งเพลงเพิ่งเพิ่งเต้นให้ปลาบูได้เลย
ปะบู
ได้ครับ
ปลาบูครับมาครับ อาจจะ ถ่ายรูปกล้องก่อนก่อน
กล้องแม่ก่อน
มันมั่ว เดี๋ยวหน่อยนึง
ไอ้ส่งผมนำเด้อโพสต์เฟซ
อาจารย์ชอบบ้านใหม่บ้านใหม่
สนุกครับ
แล้วเลยนะ
เป็นบุญบารมีนะครับ
มาเป็นลูก
เอ้า
ไปเบิ่งเลย
คงสิได้
โอ้
เวลา
แล้ววันไปคนเลยเดี๋ยว
ครับผม
อันอาจารย์พระครู่ไปกับผู้ใหญ่บ้าน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ผู้ใหญ่บ้านผมผมสิรอโยมจาก
ครับ <laughs> อีกมือหนึ่งครับทีมงาน ได้มากราบไหว้นะครับ
รถพอรถ
ตรง
ตอน
นะครับ
ลินดา
ปู่หรือหลวงพ่อพิทักษ์ชัยประสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดชัยประสิทธิ์บ้านแพงครับ เอาพี่น้องติดตามในคลิปต่อไปครับในเวลา ในเวลาแล้วนะครับ
ซื้อไปฝาก
สาธุสาธุสาธุ
อ๋อพอดีพอดีเขาแวะเขาหันพอดี แวะเขาหมอลำพอดี
บอกผมว่าอยากให้มาหาหลวงพ่อกันนะ
ทั้งนี้กับเฝ้า บอกเอาจังซี่สักกันหน่อย แวะเขาไปวงเลย
บอกว่าท่านนี่ไงเพิ่นกลับไปซะเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาเขาเขาเขาไปคนเองก็ได้หรอก
เพื่อความสะดวกผมว่าให้ผู้ใหญ่บ้านพาไปดีกว่า เพราะว่าผมผมก็ได้ไปน้ำอยู่แล้วแหม
ครับ